ธนาคารยักษ์ใหญ่ เจพี มอร์แกน ทำให้ทั้งโลกจับตาอีกครั้ง หลังออกมาคาดการณ์ราคาทองคำโลกว่ามีโอกาสพุ่งไปแตะ 8,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ภายในปี 2028 และถ้าเกิดขึ้นจริง มูลค่าตลาดทองคำทั่วโลกจะพุ่งทะลุ 60 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 1,968,000 ล้านบาท เบื้องหลังการคาดการณ์สุดร้อนแรงนี้ มาจากแรงซื้อทองคำที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากฝั่งนักลงทุนสถาบัน และธนาคารกลางทั่วโลกที่ต้องการที่หลบภัยจากตลาดทุนที่ยังผันผวน ภายใต้นโยบายภาษีและเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่แน่นอนในช่วง 2-3 ปีข้างหน้า ไม่เพียงเท่านั้น JP Morgan ยังได้ขยับเป้าราคาเฉลี่ยทองคำในไตรมาส 4 ปี 2026 จากเดิมขึ้นไปถึง 5,055 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เพิ่มขึ้นกว่า 1,380 ดอลลาร์ หรือราว 37.5% ภายในระยะเวลาเพียงปีเดียว ซึ่งถือเป็นสัญญาณเชิงบวกว่า ตลาดทองคำกำลังอยู่ในช่วงเร่งเครื่อง ทั้งนี้การจะเห็นทองคำวิ่งไปถึงระดับนั้นได้ ยังขึ้นอยู่กับ 2 เงื่อนไขสำคัญ คือ ความต้องการซื้อทองคำของนักลงทุนและธนาคารกลางทั่วโลก ต้องอยู่ในระดับเฉลี่ย 566 ตันต่อไตรมาสในปี 2026 และธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟด ต้องมีแนวโน้มลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นอย่างต่อเนื่อง ด้านเจมี่ ไดมอน CEO ของ JP Morgan ถึงแม้จะยอมรับว่าไม่ได้เป็นนักลงทุนทองคำโดยตรง แต่ยังกล่าวอย่างน่าคิดว่า นี่อาจเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่การมีทองคำอยู่ในพอร์ตนั้น สมเหตุสมผลที่สุดในชีวิต และไม่ปฏิเสธว่าราคาทองคำอาจไปถึง 5,000 หรือแม้แต่ 10,000 ดอลลาร์ได้ หากปัจจัยโลกยังตึงเครียดเช่นนี้ สุดท้ายไม่ว่าตัวเลขจะจบที่เท่าไหร่ แต่การที่ JP Morgan ออกมาชี้เป้าไว้ถึง 8,000 ดอลลาร์ นับเป็นไม่ได้เป็นนักลงทุนทองคำโดยตรง เพราะถึง 4% แต่ยังกล่าวอย่างน่าคิดว่า นี่อาจเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่การมีทองคำอยู่ในพอร์ตนั้น สมเหตุ